สวัดีค่ะประดุกตัวเดียวในกินกันสี่คนสบายดีสวัสดีค่ะกินสุกน้อไหม่อาหารบ้านนอกเท่าไห้น้องนุ่มไหมนุมนุนะยัดโอ้ยนยานตอ้วน่น้องตกยัมาดูน้องหม่กินแต่น้องใหม่นอยู่บ้านเาสุกน้อไม้แกงน้องมหม่หมกน้องใหม่อ่

ไปสื่อเนาะก็จะบริสุทธิ์แบบนี้นะต้มไว้แล้วก็ใส่น้ำยนางใส่ก็จะดาษตามเพื่อมันห้แข็งอ่ะจากระดาษปุ๋มีก่ะมาไม่กินซุ่กระดูกเอาไนหอ๋อ้อนคนมากินแล้วเนาะมั้งจบกระดาษลูกอ่ ตาจะะาขาวเนหัวงจะประดกอดแส้ร้ปดม <c oughs> บ้านรนมเท้าุ้ยกรตจ้าอยากไปเอ บกดขอีหีน um ีเนาะมากันแน่นเอาไมาาดาเ้น้่พเป็นอะไะคือกับุบลปน้ำพานพอีีนอืมถึงน้อยกว่าเป็นไงแเขาก็รื้นบริจิอย ่ินเลยขาลืมเนยครับแค่จะไปกินขออ้าวอีแวนมา่อเล้ยเขาจประดุกมาเร็วๆกินเด้อก็ต้องเกรงใจเด้ไอ้กินมันเลยกต้องเกรงใจบวมาชดลขอท่านอืมแวนแบบขอเรียน,นดนะ่นนะบอื ขาเท้าเพิ่นก็นซื้อมาตัวเดียวเนาะน,น่องๆแล้วเกล้งใจ,จได้หมดนียตบโอกากินน้ำเอาล่ะเฮ้ยบ่แม่งว่ะขับเพิ่งใจอว่ปรวัตินยังองคืนเงินก็เลยโบดเอาแล้วหวัวะบดมาก กเงินเก็บหนาคพึงปีบ่ะไปซื้อไอ้พ่น1ิเจ็มาเลยป่ะสิอองเงินนักประดุกตัวนี้ก็บ่ะไ้ป่ว่าิบ่ออะไ้บ่เป็นไทงประดุกเลยเอาแวนมาเจ็เมันไปซื้อสิบเจ็ดปี